สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coach PKai Kirana ค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ พี่ไก่พาเพื่อนๆมาชมต้นว่านมหาบัวค่ะ ว่านมหาบัวเป็นไม้ล้มลุกนะคะ ลำต้นของเขาอยู่ใต้ดินคล้ายหัวหอมค่ะ ลักษณะใบของว่านมหาบัวนะคะ จะเป็นใบเดี่ยวรูปหอก แผ่นใบหนา ดอกของว่านมหาบัวนะคะ จะออกเป็นช่อตามซอกกาบใบ ดอกสีขาวมีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ ลักษณะดอกของว่านมหาบัวนะคะ จะเหมือนกับดอกบัวสีขาวบริสุทธิ์ค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ มีสิ่งที่น่าสนใจนะคะ ของดอกว่านมหาบัวค่ะ ดอกว่านมหาบัวที่บานนะคะพอตกตอนกลางคืนนะคะ ดอกของเขาจะหุบพนมกันเข้าเหมือนกับคนพนมมือค่ะ และดอกของเขานะคะ จะหุบแบบนี้ไปจนถึงรุ่งสางค่ะ ดอกจึงจะบานออกใหม่ค่ะ ความเชื่อเกี่ยวกับว่านมหาบัวนะคะ ว่านมหาบัวเนี่ยเป็นว่านสิริมงคลที่คนไทยสมัยโบราณเนี่ยจะรู้จักและนิยมปลูกเลี้ยงไว้ในบ้านมายาวนานนับตั้งแต่สมัยอยุธยาค่ะ แต่หมายความว่าต้องเป็นดอกว่านมหาบัวสีขาวเท่านั้นนะคะ ว่านมหาบัวนะคะ ถือว่าเป็นว่านตระกูลกวักค่ะ ที่มีสรรพคุณนำพาความสุข ชักนำสิ่งสิริมงคลเข้าบ้าน ดังนั้นนะคะ ว่านมหาบัวนะคะ เขาจึงนิยมปลูกไว้ตามบ้าน ตามร้านค้า เพราะเขามีความเชื่อว่าเป็นว่านที่มีความพิเศษ เป็นมหานิยมเสริมโชคลาภและเป็นสิริมงคลแก่บ้านเรือนค่ะ การปลูกว่านมหาบัวนะคะ ควรปลูกในวันพฤหัสบดีข้างขึ้นเท่านั้นค่ะ และเวลาที่ว่านมหาบัวออกดอกนะคะ เขากล่าวกันว่านะคะ ให้นำผ้าขาวมาผูกรับขวัญค่ะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ จะสมหวังค่ะ การขยายพันธุ์ของว่านมหาบัวนะคะ โดยการแยกหัวค่ะ ก็จะชอบดินร่วน น้ำปานกลาง ความชื้นสูงนะคะ แล้วก็แดดครึ่งวันค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ หากชมคลิปนี้แล้วชอบนะคะ พี่ไก่ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ